เอาละครับ นี่ที่บอลที่9 9เก็บตัวไป ต่อบอลให้ปื้มยิงบอลต่อจังหวะเดียวให้น้องคุณโดนแย่งบอลไปฝั่งซ้ายของคุณอินนะครับ นี่อยู่ที่ฮารี่ไปแล้วเติมเอาน้องคุณทันหรือเปล่าฝั่งขวาโดนตุ้ยลุยของอยู่ ตุ้ยลุยเขี่ยคืนกลับมาให้น้องคุณมาแล้วกลางประตูปื้มใจว่าหนึ่งวันคืนให้ฮารี่หรือเปล่ายังคืนอยู่มองเพื่อนแล้วขวาซัดโอ้โหโดนตุ้ยลุยขวาที่เรียบ
ฮะหนูทันหนูทัน
เข้ากับเข้า โดย น้องปลื้มนะครับ ห้ามกระพริบตานะครับ เอาละครับโค้ชนั้นต่อนะครับเสียงหมดแล้วผม
<laughs>
กันได้ เชลซีซ้ายตู้เรียบร้อย
สวยมากลูกเก่งมาก
โอ้โห ลูกนี้สายปีศาจครับฉายาของน้องครับ
เยี่ยมมาก
สายปีศาจ วางเท้าดีครับลูกนี้ นี่ครับผลผลิตของพีเคโชคอนันต์นะครับ
เชลซี เบาได้เบา
เอาละครับยิงได้ลูก
<laughs> รู้เชลซี
เคลียร์บอล ยังสู้อยู่นะครับ ยังสู้อย่างสมศักดิ์ศรีครับสนุกครับบอลคู่นี้เด็กๆเล่นกันน่ารักครับ
เบาได้เบา
ครับน้องตุ้ยนุ้ยถ่ายบอลมานะ ตามตัวตุ้ยนุ้ยขวาให้มาเอาตุ้ยปัดติดท่ายังไงวะทางซ้ายยิงซ้ายเป้ายิง
เอ้ย
ไปนึกว่าสอนรามครับ
ดีแล้วลูกดีแล้ว
ที่โพงาม เด็กๆไม่รู้
โอ้ระวังเข้าบอลลูก
ตั้งเตะลูกตั้งเตะหน้าประตูลูก
<laughs> เข้าลูกเออ ตามลูก ออกบอลลูกเออดี เออเรียกไว้ลูก สวยแล้วน้องคุณ
ยังอยู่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 ยังโอ้โหจิ้งไปจิ้งไปฝั่งขวายังไงยังไงโอ้โหนี่เลยภาพอะไรภาพเรือนี่
ปึ๊บเออสวย ไม่มีใครช่วย เปลี่ยนมาทางนี้ลูก ไม่มา มันตันแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ส่งยังไม่ส่งเอาตัวกลับแล้วเอายังไงเอานิ้วเป็นตัวเกมรับล้มหนึ่งจังหวะเพื่อหลอกกรรมการ ตอนนี้ล้มหลอกกรรมการด้วยงานนี้เอาปืนได้บอลส่งให้ทางขวาน้องคนทันหรือเปล่า ถึงบอลว่าส่งคืนกลับให้ปืนเดินหนึ่งจังหวะเอาตามชูแล้วลูกนี้
สวย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โดนไปอีกหนึ่งลัง
<laughs>
จำผู้ปกครอง จำได้ ครับ บอลยังอยู่ที่ผู้เล่นของขุนอินทร์กลางสนามต่อบอลให้ฝั่งซ้ายน้องคุณสกัดได้เบอร์74โอ้โหโดน76ของขุนอินทร์สกัดออกไปนะครับพีเคได้บอลนะครับลูกทุ่มนะครับ น้องคุณ น้องทุ่มต่อให้ น้องตุ้ยนุ้ยของ ขุนอินทร์นะครับสกัดหนึ่งจังหวะไปโดนผู้เล่นของพีเคออกข้างสนามน้องตุ้ยนุ้ยเบอร์2ไปทุ่มเอา โดนให้ตุ้ยนุ้ยเบอร์3ทุ่ม ขุนอินได้ลูกทุ่มฝั่งซ้ายนะครับ ทุ่มลงพื้นลูกนี้ท่วมหัวไม่ฟาวนะครับ โอ้โหขุนอินได้บอลเอาไก่โต้กลับไปแล้วครับเอาปืนจะเก็บบอลได้เกี่ยวบอลทางขวาบอลทางขวาโดนฮารี่ไม่ถึงโดนน้องตุ้ยนุ้ยสกัดเอาแล้วครับโต้กลับแล้วยังไงเอาก้าวสกัดเอาเบอร์4ของขุนอินก็ไปออนิวส่งต่อให้เอาเลยว่าบอลไปแล้วมีพื้นที่เอาดึงเลยบอลไทยเอาดึงเลยเอาดึงจานว่าไงจานดึงลูกนี้ว่าไงจานบอกไม่ฟาวครับ
มาดิ ทันลูกทัน เก่งมาก ไปเติมลูกเติมเร็วๆลูก ลงแล้ว แต่ยาวจังล่ะ สวยปื้ม
เรียบร้อยปื้มพึงขวาเข้าซ้ายกะว่าจะหลอกไม่หลอกครับ
เยี่ยมมาก ดีใจกับปื้มไหมลูก
พับเลยครับลูกนี้นิ่งมากครับ
เยี่ยม
ผู้เล่น PK ช่วงนั้นเปลี่ยนตัวนะครับ มาแล้วครับ เปลี่ยนเอา
ตีลูกตีไม่ใช่ มีไปไหนอะมีใครมา
ฮามี่ไปอีกตัวนะครับ
อ๋อโปรเจกต์มา
เอาสองคนมาพักครับ
สวยว่ะโป
เชลซี จะเก็บมาให้โปรเจกต์โอ้โหแล้วยิงลูกเมื่อกี้ที่ไม่ได้นะครับโดนผู้เล่นของอีสกัดไม่ได้เบอร์16โตกลับมาทางฝั่งซ้ายไขว้ลงมานี่
เอา
เปล่าครับลูกนี้ อย่าง ลูกนี้ ถูกครับถูกต้องนะครับฟาวแล้วขอโทษทันที
เติมเร็วๆลูก
เติมสวยโปรเจกต์
โปรเจกต์ไปอยู่ขวา <laughs> เล่นหน้า
เมื่อเช้ายังห่มเหลืองอยู่นะครับ
ติด ติดไปอยู่โน่น
เพิ่งจะสละผ้าเหลืองครับ
เอ้ยสวยว่ะก้าวโอ้โหย
โอ้โห อาจารย์ว่าไงครับ โอ้โห ลูกนี้ถ้าไม่ตั้งกำแพงบรรลัยกันนะครับ เอาละครับตีนระเบิดก้าววิ่งมาซัดเลยโอ้โห ปืนยกขาสะกิดไม่โดนครับ เอาครับผู้เล่นของอินครับ โอ้โห เปลี่ยนยกเส้นแล้วเอาละครับ
เต็มนังเต็ม
เอาวันนี้มีนางฟ้าด้วยสององค์
ยังหรอก สีครับ
อ้าว ไม่กล้ายิงฮารี่ออกมาแล้ว โอ้โปรเจกต์ยิ่งหนักนะครับเจอผู้หญิงไม่กล้ายิงนะครับ อ้าวติดกลางสนามออนิว คุมบอลหลบโอ้โหจิ้มคูณ9 เซนเตอร์แบ็กมองฝั่งซ้ายออกมาให้เชลซีไม่ถึงเชลซีปื้มตัดบอลให้ฝั่งซ้ายเชลซีเอาละครับติดเครื่องแล้วบอลไล่แล้วมีพื้นที่สองทุ่ม
สวยว่ะปื้มสวย อืม
เมื่อกี้เชลซีเปลี่ยนครับ
ยัง บ่ได้ว่ะ
เวิร์ดช่วยกันหน่อย ขึ้นอะไรครับคลึงบอลอ๋อ เขาเรียกว่าคลึงนะครับผู้ปกครองคิดไปไกล
เติมเร็วลูก ลงซะสุดเลย
มาแล้วครับน้องคุณถ่ายบอลให้ปื้มปื้มถ่ายบอลให้คุณโอ้โหปื้มปื้ม
โอ้โห แรงเกิน
ปื้มคุณปื้ม
ปื้ม สวย
ถ่ายรถ
สีเร็วดิสีเอาทันลูก
ซ้าย เชลซีทันหรือเปล่าครับ
ทันลูกทันเออ
ยังทันอยู่ ล็อกทางขวา
ตามลูกตามลูก
เอาละทีนี้เชลซียังเบียดกดบังอยู่ออกซ้ายมีพื้นที่แล้วหาไปอีกแล้วคัดแบ็กหรือเปล่าคัดแบ็กเลยนะบังเพื่อนกันแล้ว
สวยลูกไป
โดนผู้เล่นเบอร์40ของขุนอินนะครับสกัดออกหลังไปนะครับ PK ช่วงนั้นได้ลูกเตะบอลนะครับจากฝั่งซ้ายครับเชลซีนะครับ อามี่ยกมือแล้วครับ โอ้โหมาตามนัดปื้มซัดขวาบอลลอยไปถึงโปรเจกต์กระโดดมาผู้ใดตัวได้
ปื้ เอ้
โต้กลับแล้วนะขวาเอาละครับลูกนี้ปื้มสกัดได้เอาคนตรงกลางประตู
ย ปื้มเอา
เอาละโต้กลับมาโดนเชลซีไปกินเอาละมีพื้นที่ยังไง ก้าวจังหวะเดียวนะครับสกัดออกข้างไป
โอ้โหล้ม เออเออส่งลูกไป เอาเร็วลูกเอา สวยปื้ม
ครับ พีเคช่วงนั้นยังอยู่นะครับบอลหลุดไปทางขวาโปรเจกต์
เจ๊ก เรียบร้
เรียบร้อ
อยเก่งมาก
ยพ่อของโปรเจกต์ยอมรับสภาพ ก้มหน้าก้มตา โดนไปหนึ่งหลัง ไม่ไปไหน พ่อโปรเจกต์โดนหนึ่งหลังนะครับแล้วพ่อฮารี่ โดนกี่หลัง นะครับพีเคโชคนันโดยปลื้ม คืนบอลมากลางสนามอาร์มี่เข้าสกัดปลื้มโดนก้าวซัดด้วยซ้ายติดปลื้ม ผู้เล่นของคุณอินได้บอลอยู่เอาแล้วครับจะโต้กลับหรือเปล่าโอ้โหไขว้หลอกหนึ่งจังหวะไขว้หลอกอีกทีโอ้โหโปรเจกต์เข้าไปช่วยโดนสกิดขาปลื้มมีพื้นที่เอาก้าวสกัดได้ก้าวมองเคซีจับบอลหนึ่งจังหวะมาทางขวาล็อกไปทางโอ้โหหลุดไปแล้วมีพื้นที่ด้วยลูกนี้เอาอันตรายยังไงหลุดหน้าประตูโปรเจกต์ไม่ถึงนะครับ
เก้า
เอาน้องเตะให้เคซีที่ว่าเอาใหม่เมื่อกี้ไม่มันอ๋อนิ้วส่งน้อยเชลซี เอาละโอ้โหสกิดต่อ ปื้ม คืนบอลได้บอลดูเอาปื้มมีคืนกลับไปอีกที อาร์มี่ต่อให้โปรเจกต์เบิ้ลจังหวะเดียวทำที่1-2ยังไงโปรเจกต์ได้อยู่โอ้โหคืนมาให้9สกิดนิดนึงสกิดนึง9จะไปเองหรือเปล่าปื้มพลิกแล้วปื้มพลิกแล้วเอาแล้วเข้าซ้ายซัดตู้เอ้ยยังอยู่
เก้า เอาลูก เอานิ้วเอานิ้ว
เบอร์67เป็นปื้มปิ้งหน้าประตู เชลซีได้ลูกเตะมุมเลยครับ บอลหลุดมาถึงออนิวแล้วเอาแล้วแต่งแล้วแต่งแล้วแต่งแล้วมันแล้วแต่งไปมีการซัดแล้วครับโดนฮามี่
นิ้วเอา
สกัดไว้ที่เอาแล้วครับโต้กลับแล้วถึงบอลในจังหวะบอกเพื่อนมาทางซ้ายยังอยู่เอาออนนิวเข้าไปช่วยด้วยสกิลทำไม่เป็นไรบอลไม่เปรี้ยวครับกรรมการปล่อยเล่นต่อเชลซี
ส่งลูก เออส่งให้พี่ สีตามนะลูก
ถึงบอลกลับมาก้าวไปช่วยก้าวจะเติมเองหรือเปล่าบอลอยู่ที่การของก้าวซัดอีกแล้วลูกนี้เอาหู
สวยสวย
บอลผ่าเสาประตูไป30 เมตรครับ ไกลเลย นะครับผู้เล่นของขุนอินปลายบอลมาโอ้โหน้องนางฟ้าลูกนี้คืนบอลแรงโอ้โหไขว้หลบไขว้หลังด้วยนะครับลูกนี้สุดยอดครับ ได้ลูกทุ่มขุนอินโต้กลับแล้วมาทางซ้ายอยู่หรือเปล่าโอ้โหไขว้ลูกนี้ฮามี่ไม่ยอมหลุดไหมลองอีกทีเอา
เก้า
มีพื้นที่ยังไงยังไงออกที่ร้อยไม่ใช่โอ้โห ลูกนี้วิ่งหน้าตั้งเลยครับ
เอ้ยเยี่ยมเลยลูก
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
ได้แล้วพี่หลังว่ะ
สับมือนึกว่าวิ่ง100 เมตร โอ้โหลูกนี้ปอบตัว
ชิดไว้ลูกชิดไว้
ขุนอินเข้าซ้ายแล้วฮามี่ยังขวางไว้ฮามี่โอ้โหบังบอลลูกนี้เหลือกินครับพลิกบอลกลับมายังติดอยู่ฮามี่บอกจะไปเองจะไปเองโยนนางฟ้าไม่ยอมนะครับฮามี่ไปทุ่มต่อพีเคยังได้อยู่ทุ่มมาทางฝั่งขวาเอาน้องนางฟ้าไปสกิดบอลทุ่มมาทางตู้เอาสกิดบอลอีกทีฮามี่ทุ่มยังอยู่นะครับปื้มนะครับโต้กลับแล้วเอาละครับพีเคโต้กลับถ่ายบอลทางขวาน้องคุณยังไงส่งให้ต้องขอกล้องจังหวะมองขวาเอาหัว
สวย
ติดผู้เล่นของคุณอินโอ้ย
เจ็บ
เจ็บครับจังหวะเรียบร้อ
เอ้ ย เรียบร้อย
ย แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว ตาทองเลือด ลูกนี้ ล้างเขยเราต้องเข้าแล้วล่ะ
โอ้ยละ
เผยไปล็อกโซ่ไว้เลย นะครับ ขุนอินได้ลูกไปควักใจลูกนี้ติดเก้าเชลซีมองแล้วพลิกหรือเปล่าคืนให้เก้าซัดอีกหนึ่งจังหวะส่งต่อให้เชลซีน้องตุ้ยน้องยังไง
ทันลูกมา
วิ่งหลอกครับ
ดูประกบลูกเลย
ตุ้ยนี้ของขุนอินวิ่งหลอก
ขยันเลย
ทุ่มบอลนะครับ นะครับผู้เล่นขุนอินน้องตุ้ยทุ่มให้เบอร์10เบอร์10เอาละครับเบอร์28ของ ขุนอินนี่ไม่ธรรมดาครับเก้าซัดหนึ่งจังหวะเลยครับจังหวะเดียวนะครับ เห็นผู้เล่นผู้สามตัวมาไกลนะครับจากจะซัดข้ามหัวครับ สภาพอากาศตอนนี้พีเคโชคนันชอบมากครับแดดลมลมตกเข้าทางนะครับ ยังอยู่ที่ปื้
สีเรียก
มลากขึ้นมาตัดจะไปทางขวาโดนสกัดโดยผู้เล่นของอินเอาละครับเบอร์28โต้กลับแล้วเก้า
สีลอง
มีพื้นที่เงยหน้ามองเพื่อนเอาเบอร์10เข้ามาฮามี่เขาไม่ช่วยเอายังไงฮามี่ใหญ่กว่าฮามี่ไม่กลัว
ช่วยลูก เอานิ้ว
เอาดูกันไงผู้สาประตูยังไงเอาโอ้โห
เอ้ยไม่เข้า
ลูกนี้เข้าจนได้ครับ
เข้าอ่ะ
เอาเข้าข้างตะข่ายนะครับ
เข้าค่ะ
เฉียดไปนิดเดียวครับลูกนี้โอ้โหอันตรายนะครับลูกนี้โต้กลับครับ บอลเร็วครับโต้กลับ
สีเรียกบอล
เอาแล้วครับ
ฮะ
ก้าวเล่นง่ายๆโอ้โห
ก็
ลูกนี้สวยจริงครับเชลซีบอก
สูง
หลอก
เรื่องตำแหน่งอย่างเดียวเลยนะพี่นะได้เลย ขยันดิ ซีขึ้นเร็วลูก ปื้ม ปื๊บพลิกปื๊บ
นะครับปืนได้บอลอยู่บนกิจกรรมการปล่อยให้เล่นต่อนะครับลูกนี้ลูกได้เปรียบโปรเจกต์ของเข้าซ้ายโปรเจกต์ยังอยู่โปรเจกต์เงยหน้ามองเจลซี่จะเที่ยวเตะบอลโดนสกัดเอาลุด
ทางนี้ สอง เอ้ย ตามเร็วเร็ว
เอายังไงโต้กลับแล้วคุณอินโต้
เร็วตามเร็วทัน
ยังอยู่ออนิวเก้าก็ไม่ช่วยเอาออนิวเก้าชน
เอ้ยออนิวสุดยอดว่ะ
ยังไงออนิวทำตรง
อ๋อเยี่ยมมากลูก
เอาคุณอินโต้กลับแล้วเฮ้ยยังไงยังไงยังไงไปโอ้อามีก็ไม่ช่วยซ้าย
มี
ชอบครับลูกเมียนี่ชอบมากเลยนะครับเบอร์67เนี่ย
<laughs>
ผู้เล่น PK ได้ลูกเตะจากเขตหน้าประตูนะครับ9เอาซัดปูเดียวติดปื้มพลิกชุบยังไงเข้าซ้าย
ซีเรียกหน่อย
บอลลงกลับมาเอาโดนแล้วปื้มยังตามไปเก็บบอลเอาได้ปื้มจะคืนไม่คืนจะคืนคืนไม่ได้โอ้โหเก้า
โอ้ย เก้า เก้า
เอาแล้วไหวเอายังไงยังไงฮามี่ใหญ่กว่าฮามี่ใหญ่กว่าพาทัวร์แล้วฮามี่ทำทัวร์ฮามี่ทำทัวร์พาทัวร์เอายังไงโอ้โห เดี๋ยวเสร็จแล้วลงเรือต่อเลยลูก กลับมาทนให้เอา ไม่ลุกเก้าขึ้นสูงเก้าดันขึ้นสูงลูกนี้เอาขุนอินโอ้โหฮามิเข้าไปช่วย ป้าวลูกนี้ในลูกฟรีคิกนะครับ ฟรีคิก ขัดขวางการเล่นบอลนะครับ บอลไปแต่คนไม่ไปครับ ลูกนี้ เสียงก็มี ซ้ายตู้ เบอร์ 13โอ้โห ลูกนี้ สุดยอดลูกสุดยอดเยี่ยม
เยี่ยมลูก
ลูกนี้ตามซ้ำเขาได้ครับเห็นไหมบอกแล้วว่าหายลูกนี้บอกแล้วว่าหาย ตีไข่แตกจนได้ครับเอาละครับก้าวก็ไม่ยอมซัดไปทีมทุกสามตัวมาไกลครับน้องน้ำฟ้าบอกว่าไม่ได้กินหนมหรอกพี่ อ้าวโอ้โหยิงนาทีสุดท้ายพอดีครับสุดยอดครับมันครับสนุก สนุกครับ เก่งครับเก่ง เก่งมากลูกเยี่ยม นี่ ท่านครับนี่คืออนาคตของประเทศไทยเรานะครับผลผลิตนะครับต่อไปนะครับออกผลผลิตมาก็จะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยนะครับ นี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ ทางสนามขุนอินทร์ด้วยนะครับให้การต้อนรับทางพีเคเพื่อนอย่างดีนะครับขอบคุณมากเลยนะครับทางโค้ชก็ดีผู้ปกครองก็ดีเจ้าของสนามก็ดีนะครับ ทางพีเคโชคอนันต์ขอขอบคุณมากเลยนะครับมิตรภาพที่ดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับประทับใจครับ
เก่งมากเดี๋ยววันหลังมาเล่นใหม่นะ
ครับผม เดี๋ยวคราวหน้าขอเชิญผม